หาหน้าสามสิบสามจุดที่จุดตรงที่ว่างเพื่อตอบหน้าสามสิบแปดการเปลี่ยนทศนิยมซ้ำให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะครับ
อะไรนะคะครู
อย่าเป็นศิลปิน
การ หน้าสามสิบสามหาที่ว่างจดลงเพื่อทำคำตอบหน้าสามสิบแปดการเปลี่ยนทศนิยมซ้ำให้อยู่ในรูปเศษส่วน
หายไปไหนหมดเนี่ย
ในข้อสอบกลางภาคก็จะมีอยู่ประมาณสี่ข้ออ่ะมาฟัง ถ้าเรามีเศษส่วน เขาบอกว่าเปลี่ยนทศนิยมซ้ำให้เป็นเศษส่วน แล้วทำให้เป็นเศษส่วนนะเขาบอกว่าตัวเศษทั้งหมดเอาเลขทั้งหมดลบเลขที่ไม่ซ้ำ
นี่เหรอ
นะครับ หารด้วยให้ใส่เลขเก้าตรงที่เป็นเลขซ้ำและใส่เลขศูนย์ตรงที่เป็นเลขไม่ซ้ำอ่ะมาดูตัวอย่าง แล้วเขียนจากขวาไปซ้ายนะ เดี๋ยวดูอันนี้คือนิยาม มาดูดูก่อนว่าคำว่าซ้ำเป็นยังไง ถ้าเราเจอจุดเหนือเหนือเลขตัวนั้น หมายความว่าเช่น ศูนย์จุดสามหกเก้า มีจุดตรงหน้าเลขสามกับจุดเหนือเลขสามกับเลขเก้า หมายความว่าสามหกเก้า ซ้ำสามตัวคือซ้ำสามหกเก้า สามหกเก้า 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 สามเก้า ไปเรื่อยๆ เนี่ยมันซ้ำสามตัว มันไม่เอา มัน มัน มันไม่ได้เขียนอย่างนี้นะ มันไม่เขียน มันเขียนแค่นี้พอนะครับ เนี่ย อย่างนี้ ศูนย์หนึ่งห้าแปด เหนือเลขศูนย์กับเหนือเลขแปดหมายว่าซ้ำสี่ตัวเลย ศูนย์หนึ่งห้าแปด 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 ไปเรื่อยๆ ให้เข้าใจคำว่าซ้ำก่อน ต่อมาถ้า ศูนย์จุดศูนย์สาม สาม จุดตรงเลขสามมันก็เอาสามซ้ำไปเลยคือ ศูนย์ สาม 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 ไปเรื่อยๆ เข้าใจนะครับ อย่างนี้ไม่มีตัวซ้ำมันศูนย์มันซ้ำ อย่างนี้ ศูนย์จุดห้าสอง ก็ ห้า สอง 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 พอเข้าใจคำว่าซ้ำอย่างเนี่ยซ้ำสามตัวซ้ำสี่ตัว อันนี้ซ้ำตัวสุดท้าย
ครูส่งในกลุ่มหน่อยครูค่ะอะไร
ฮะ อะไร
ไม่ที่อยู่ในตารางที่ครูเขียนไว้อะสี่เหลี่ยมนะคะครู
เป็นอะไร ตัวเศษหารด้วยตัวส่วน
ไม่ทางนี้ค่ะ
เลขเก้า
อ่ะก่อนก่อนเก้าค่ะครู
ใส่
ใส่เก้าเหรอคะ
ใส่เก้า
ใส่ ใส่เก้า
ตรงที่เป็นเลขซ้ำ
ใส่เก้าตรงที่เป็นเลขสามอ่ะมาดูตัวอย่าง
ไอ้เหี้ย
นะครับอ่ะลองเปลี่ยนทศนิยมตัวนี้ให้เป็นรูปเศษส่วน ถ้าเรามี ศูนย์จุดสาม เรามาดูคำว่าเลขทั้งหมดคือเลขอะไร จากโจทย์ให้นับจากหลังทศนิยมนะ เลขทั้งหมดคือเลข
สาม
สาม มีเลขซ้ำไหมเอ้ยมีเลขไม่ซ้ำไหม
มี ไม่มี
ลบด้วยศูนย์ทันนะครับ เลขไม่ซ้ำคือศูนย์ไม่ลบก็ได้แต่ให้เขียนว่าสามคือเลขทั้งหมด ลบด้วยเลขที่ไม่ซ้ำหารด้วย ใส่เลขเก้าตรงที่เป็นเลขซ้ำเวลาซ้ำให้เขียนจากขวาไปซ้าย ฉะนั้นเลขเก้าซ้ำไหม
ไม่
ไม่
เลขเลขโทษโทษโทษเลขสามซ้ำไหม
ซ้ำ
ซ้ำใส่เลขเก้าหมดยังหมดแล้วจึงได้สามส่วนเก้าหรือหนึ่งส่วนสามทันยัง
ก็มันจุดเหนือแสดงว่ามันซ้ำ อ๋อ
ใส่เลขเก้าตรงที่เป็นตัวซ้ำมันจะมีตัวที่ไม่ซ้ำเดี๋ยวค่อยดูให้เห็นภาพนี้ซะก่อนผ่านนะครับ
ค่ะ
ตัวอย่างที่สอง ศูนย์จุดสามหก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  เขาบอกว่าเลขทั้งหมด เลขทั้งหมดคือสามสิบหกลบด้วยมีเลขไม่ซ้ำไหม
ศูนย์
ไม่มีใช่ไหมก็ลบด้วยศูนย์ไม่เกี่ยวกับตัวหน้านะ เอาหลังทศนิยม ฉะนั้นต่อมาให้นับจากขวาไปซ้ายให้นับจากนี้นะ เลขหกเป็นเลขซ้ำไหม
สาม
สาม
ใส่เลขเก้า เลขสามเป็นเลขซ้ำไหม
สาม
สาม
ใส่เลขเก้าพอทันไหมครับ
เอามันไม่ต้องเขียนตรงเหรอ
ก็ใส่เลข
มันจะมีใส่เก้าตรงที่เป็น
ตรง ตรงที่เป็นเลขซ้ำ นับจากขวาไปซ้าย
แต่ครูเขียนแต่ครูเขียนไม่ตรง
เลขไม่ถ้าศูนย์คือใส่ไม่ซ้ำ
ไม่มันไม่ตรงสามกับหกไหมคะครู
โอ้ย ครูพูดถึงเลขนี้ไม่เกี่ยวเลยจะไปตรงไหนก็ได้เรานับอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ไม่ได้เกี่ยวตรงนี้เราพูดถึงตรงนี้นี่
ไม่แล้วบอกใส่ให้ตรง
ครูคะครู
ไม่ใช่
ตาม
บอกว่าใส่ให้ตรง
ไม่เข้าใจ ไม่
ตรงคำว่าตรงคือ ตรงนี้ไงมันตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีตัวไม่ซ้ำไปจะเข้าใจ
โอ้ยเราเข้าใจว่าให้มันตรงกับสาม
ไม่ใช่ตรงกับตัวข้างบนสิมันคนละเรื่องตรงกับตำแหน่งของมันว่ามันซ้ำมันซ้ำมันไม่ซ้ำ ฐานะ
ครับ
เป็นห้องแรกที่ถามตั้งหกเจ็ดปีมานี่ไม่มีใครถามเลยเป็นครั้งแรกไม่เป็นไรอ่ะ
เอา ถามก็ฟังไม่รู้
เป็นครั้งแรกตลอดที่สอนมามีเธอคนเดียวที่ห้องนี้ที่ถามว่าตรงนี้เพิ่งเคยเห็นจริงๆผมขนลุกเลยห้องนี้
ก็ครูบอกว่า
จริง
เจอกับหนาวเลย
ให้เขียนตรง
ๆอ่ะไม่เป็นไรฉะนั้นสามสิบหกส่วนเก้าสิบเก้าเอาสี่ตัดนะสี่เก้าสามสิบหกส่วนสิบเอ็ด
เป็นยังไม่จับนี้ โอ้โห แล้วเปิด
ทันไหม
นะคะ
นะครับถ้าในโจทย์มีสามสิบเก้า สามสิบหกส่วนเก้าสิบเก้าก็เลือกแต่ถ้าในโจทย์ไม่มีมีแค่เก้าส่วนสิบเอ็ดเธออย่ากาจอจานนะเธอต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำฐานะเอามาดูตัวอย่างที่มันเป็นเลขที่ไม่ซ้ำบ้างจะได้เข้าใจใช่เข้าใจอยู่อ่ะ ต่อมานะครับตัวอย่างต่อมา ศูนย์จุดหนึ่งสองหก สองหก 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 อ่ะมาดูตัวอย่างนี้บ้างอันนั้นมันตัวอย่างที่มันซ้ำตัวเดียวกรณีนี้เลขหนึ่งไม่ซ้ำใช่ไหมฉะนั้นเลขทั้งหมดคือเลขอะไร เลขทั้งหมด เอา เลขทั้งหมด
หนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่งสองหกเอาพูดหน่อยสิหนึ่งสองหก
หนึ่งร้อยยี่สิบหก
ลบ
หนึ่ง
มีเลขที่ไม่ซ้ำไหม
มี
มีครับ
เลขอะไร
หนึ่
เลข
หนึ่ง
ง
หนึ่งทันยัง
ทันแล้ว
ครับ
ต่อมาให้เขียนจากขวาไปซ้ายเลข เลขหกเราดูจากนี้ก่อนแล้วเวลาเราดูดูตรงนี้เลขหกซ้ำไหม
สาม
เขียนเก้าทันยัง
ครับ
เลขสองซ้ำไหม
สาม
เก้าเลขหนึ่งซ้ำไหม
ไม
พ่อไม่ซ้ำให้ใส่เลขศูนย์ทันยังไม่ใช่ว่าให้ตรงตรงนี้ไม่ใช่
โอเคครับเก็ตแล้วเก็ตแล้ว
ครูบอกให้เขียนให้ตรงเลยค่ะ
ความหมายของครูคือ คำว่าตรงครูใช้คำว่าตรงคือ ตรงเลขตรงนี้นะมันเป็นนี่เก้าตรงนี้เก้าตรงนี้ศูนย์ตรงนี้
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เข้าใจนะไม่ใช่ตรงข้างบนให้ตรงกับหลังทศนิยมนี่ เป็นครั้งแรกในรอบเจ็ดปีที่มีคนถามนี่
ครูคะต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วลบเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าส่วนเก้าร้อยเก้าสิบถ้าตัดได้ก็ตัดตัดไม่ได้ก็ไม่ต้องตัดเอาห้าตัดเนาะ
ตอบพันยวงเลยครู
ห้าสี่ยี่สิบ ห้าห้ายี่สิบห้า เก้าหนึ่งเป็นเก้าไม่ได้
อ้าว
ห้าหนึ่งเป็นห้าเศษสี่ห้าห้าเฮ้ยห้าเก้าห้าห้าเก้าสี่สิบห้า เศษสี่อ่ะประมาณนี้ ถ้าตัดได้ก็ตัดตัดไม่ได้ก็ไม่ต้องตัดถ้าในโจทย์ช้อยมีให้เลือกพอเข้าใจยังว่าเก้าเก้าศูนย์ใส่ยังไง
จริงๆก็อาจจะตัดได้
ต่อมาตัวนี้ลองมีข้างหน้ามั่ง หนึ่งจุดหนึ่งห้าหก หก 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 ซ้ำตัวเดียวฉะนั้นถ้าเรามีเลขหนึ่งอย่างนี้หน้าทศนิยมให้เราใส่เลขหนึ่งตัวนั้นแล้วก็ตามด้วยคำว่าบวก ทันไหมเพราะมันอยู่หน้าทศนิยม
ครับ
มันหนึ่งจุด
อ๋อ
บางคนมองไม่เห็นนะ หนึ่งจุดหนึ่งห้าหก ฉะนั้นตัวนี้ก็คืออะไรหนึ่งบวกด้วยแล้วก็เป็นเศษส่วนพอทันไหมครับ
ครับ
เลขทั้งหมดคือเลขอะไรไม่นับไม่นับหน้านะรับนับทศนิยม
ร้อยห้าหก
ห้าหก
หนึ่งห้าหก ลบด้วยเลขที่ซ้ำ
สิบห้า
ไม่ซ้ำสิ
ลบเลขไม่ซ้ำคือสิบห้า
สิบห้า
ห้า
หารเนาะหารด้วยหกตัวแรกเป็น
ครับ หารด้วยเก้า
เก้า
ซ้ำเก้า
ตัวเดียว
ศูนย์แล้วก็ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ทันยัง
ทันแล้ว
ครับ
ตรงคำว่าตรงเลขคือตรงตรงนี้ โอเคไม่เป็นไร
ร้อยสี่เอ็ด
ผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิดฉะนั้นข้างในก็จะเหลือหนึ่งบวกกับสิบห้าลบตัวนี้ก็เหลือ ห
ร้อยสี่เอ็ด
นึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดส่วนเก้าร้อย ถ้าตัดได้ก็ตัดตัดไม่ได้ก็ไม่ต้องตัดดูที่ช้อยว่านักเรียนมีให้เลือกไหมครูจะเอาเอาเจ็ดตัดเอาสามตัดเนาะ สามตัดก็จะได้หนึ่งบวกกับ ถ้าอย่างนี้เสร็จปุ๊บนักเรียนก็ยุบเครื่องหมายบวกไปเลยนะเพราะว่ามันคือคอรนออ่าหนึ่งบวกกับเท่าไหร่ สาม สี่สิบสองสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดส่วนสามร้อย นี่ก็คือคำตอบสุดท้ายตอบเท่านี้เลย ถ้าตัดไม่ได้แล้วเพราะสี่สิบเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะมันตัดไม่ได้
เอาแล้วหนึ่งไม่ต้องทำอะไรมันเหรอคะ
ไม่ต้องทำอะไรครับก็ได้แค่นี้ถ้าเธอจะทำเป็นจำนวนเต็มเธอก็เอาสามร้อยบวกนี่คูณนี่เข้าไปแล้วก็บวกกับสิบอีกก็เป็นจริงๆแล้วมันก็จะตอบสามร้อยสี่สิบเจ็ด ส่วนสามร้อยนั่นเอง ทันไหมครับ ถ้าจะตอบ
อ๋อ
ถ้าใน choice ไม่มีตัวนี้เธอก็ต้องมาเอา choice นี้ พอทันนะครับขึ้นอยู่กับ
ครับ
choice ว่า ถ้าเป็นวิธีทำนะตอบแบบนี้ก็เสร็จแล้วแต่ถ้าเป็น choice ไม่มีอย่างเงี้ยอย่าไปกาจอจานกาข้อที่มันมี ผ่านเนาะ อ่ะต่อมาห้าเก้าสาม ห้าเก้าสาม ห้าเก้าสามก็คือเลขทั้งหมดคือห้าเก้าสามใช่ไหมครับลบด้วยไม่ซ้ำก็คือศูนย์ผ่านเนาะ ทั้งหมดเป็นเก้าเก้าเก้าใช่ไหมพอซ้ำสามตัว ตัดได้ไหม ไปเดี๋ยวก่อน นะครับคราวนี้ หลังจากได้ตอนนี้ตัดได้ไหมห้าเก้าสามส่วนเก้าเก้าเก้า
ไม่สามตัดได้มั้ง
ตัดได้ไหม ตัดไม่ได้ก็ตอบห้าเก้าสามส่วนห้าส่วนเก้าเก้าเก้าเลยครับถ้าตัดไม่ได้ นะครับมันตัดไม่ได้ ห้าอะไรได้ห้าสามอะไรได้ห้าสิบเก้าไม่มีนะครับ นะครับต่อมาลบตัวนี้ก็ปุ๊บนักเรียนก็ใส่ลบสิบไปก่อนแล้วก็บวกด้วยข้างในก็คือห้าหนึ่งเดี๋ยวห้าหนึ่งแปดกูเขียนห้าหนึ่งแปดนี่ไหม
ห้าหนึ่งแปด
นะครับห้าหนึ่งแปดตัวนี้อ่ะใช้ก็คือแล้วห้าหนึ่งแปดลบด้วยศูนย์ส่วนด้วยเก้าเก้าเก้าใช่ไหมครับ
ครับ
ฉะนั้นข้างในนี้ก็จะเป็นตอบลบสิบบวกกับห้าหนึ่งแปดส่วนเก้าเก้าเก้าถ้าตัดได้ก็ตัดอยู่ในช้อยไม่ตัดก็ไม่ต้องตัดตอบแบบนี้ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับเอาสามตัดได้สามหนึ่งพันเจ็ดแต่สามมันจะตัดแปดไม่ได้ใช่ไหมเพราะสามหารห้าสิบเอ็ดแต่หารแปดไม่ได้เอาเก้าตัดเก้าห้าสี่สิบห้าเศษหกเก้าแล้วไม่มีไม่มีอะไรเก้าได้หกสิบแปดตัดไม่ได้นะครับต่อมาเจ็ดเก้า เจ็ดเก้านี้ก็ได้เจ็ดสิบเก้าลบด้วยไม่ซ้ำก็คือศูนย์ใช่ไหมหารด้วยเก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์
หารไหมครับหารด้วยเก้าเก้าศูนย์ก็ตอบเท่านี้เลยก็เจ็ดสิบเก้าส่วนเก้าเก้าเก้า เจ็ดสิบเก้ามันเป็นจำนวนเฉพาะ
เก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์อ่ะโอเคผ่านเนาะ
นิดหน่อยปล่อยผ่านนิดหน่อยปล่อย
ครับ
นะโอเคต่อไปนี้ก็ลบสิบหกบวกด้วยสองห้าหนึ่งศูนย์สี่ลบด้วยเลขที่ไม่ซ้ำคือยี่สิบห้าหารด้วยเก้าเก้าเก้า
ผ่าน สองห้า
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์หารไหม
ก็ทำไมมันเยอะจัง
นะครับ ก็ไล่สิบหกได้สองห้าศูนย์เจ็ดเก้าส่วนด้วยเก้าเก้าเก้าศูนย์ศูนย์
เก้าเก้าเก้าศูนย์ศูนย์
ไม่ต้องตัดต่อแบบนี้เลยมีใครถามอีกไหม
ยาวเกิน
ทำไม